สวัสดีค่ะ วันนี้ครูภัสจะมาสอนในเรื่องสมการและคำตอบของสมการนะคะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ยกตัวอย่างคำพูดที่ว่าภูมิมีเงินมากกว่า สาม เท่าของเงินที่พฤกษ์มีอยู่ ยี่สิบ บาท เราก็ให้ x แทนจำนวนที่พฤกษ์มีนะคะ เราก็จะได้นิพจน์พีชคณิตที่แทนจำนวนเงินที่ภูมิมีคือ สาม เอ็กซ์ บวก ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติเราทราบว่าภูมิมีเงินหนึ่งร้อยสิบ บาท เราก็จะเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก ยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ เราจะเรียกประโยคตรงนี้ว่าสมการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นสมการก็คือประโยคที่แสดงถึงการเท่ากันของจำนวนหรือพีชคณิตโดยมีสัญลักษณ์เครื่องหมายเท่ากับบอกการเท่ากันนั่นเอง เราก็จะมีสมการที่อาจจะมีตัวแปรหรือไม่มีตัวแปรก็ได้นะคะ เช่นบรรทัดแรกเนี่ยก็จะมีตัวแปร n นะคะ เป็นสมการที่มี n เป็นตัวแปร ส่วนบรรทัดที่สองสังเกตว่าจะไม่มีตัวแปรเลย เราก็จะเรียกว่าสมการที่ไม่มีตัวแปรนะคะ นอกจากนั้นนะคะ เราก็จะมีสมการที่เป็นจริง และสมการที่ไม่เป็นจริง สมการซึ่งมีจำนวนที่อยู่ทางซ้ายกับจำนวนที่อยู่ทางขวาของเครื่องหมายเท่ากับ เป็นจำนวนที่มันไม่เท่ากัน เราจะเรียกว่าสมการที่ไม่เป็นจริง ยกตัวอย่างเช่น สิบเจ็ด ลบ สิบ เท่ากับ เก้า ต่อไปเรามาดูสมการที่เป็นจริงกับไม่เป็นจริงอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สมมุติครูให้เป็น x บวก ห้า เท่ากับ ยี่สิบ อันนี้ยังระบุไม่ได้ ถ้าเราแทน x เป็น สิบ เราก็จะได้ว่ามันคือสมการที่ไม่เป็นจริง เราแทน x เป็น สิบห้า เราก็จะได้ว่าเป็นสมการที่เป็นจริงนั่นเองค่ะ ซึ่ง สิบห้า นี้นะคะ เราก็จะเรียกว่าคำตอบของสมการค่ะ คำตอบของสมการก็คือจำนวนที่แทนตัวแปรในสมการแล้วทำให้ได้สมการที่เป็นจริงนั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะ ข้อที่ หนึ่ง จงหาคำตอบของสมการ x ลบ สอง เท่ากับลบห้า โดยวิธีลองแทนค่าตัวแปรกันดูค่ะ เมื่อครูแทนค่า x ด้วยลบสาม ในสมการ x ลบสอง เท่ากับลบห้า เราก็จะได้ลบสาม ลบสอง เท่ากับลบห้า ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ ดังนั้นคำตอบของสมการ x ลบสอง เท่ากับลบห้า ก็คือลบสามนั่นเองค่ะ ข้อ สอง จงหาคำตอบของสมการ n กำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า โดยวิธีลองแทนค่าตัวแปร เมื่อครูแทน n เป็น ห้า ในสมการนี้แล้วนะคะ ครูก็จะได้ ห้ากำลังสอง เท่ากับ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริง นอกจากนั้นครูยังแทน n ด้วยลบห้า ในสมการนี้ ครูก็จะได้ว่าลบห้ากำลังสอง เท่ากับ ยี่ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงเหมือนกัน แสดงว่าคำตอบของสมการมี สองคำตอบก็คือ ห้า และลบห้าค่ะ ข้อ สาม จงหาคำตอบของสมการ b บวกสามเท่ากับสามบวก b โดยวิธีลองแทนค่าตัวแปรกันดูนะคะ เนื่องจากเราแทน b เนี่ยเป็นจำนวนใดๆก็ตามเนี่ยมันจะทำให้ได้สมการที่เป็นจริงเสมอ เราก็จะได้ว่าคำตอบของสมการนี้คือจำนวนทุกจำนวนนั่นเองค่ะ ข้อ สี่ จงหาจำนวนของสมการ y บวกเจ็ดเท่ากับ y โดยวิธีลองแทนค่าตัวแปรนะคะ พอครูลองแทนค่าตัวแปรไปดูแล้วเนี่ยไม่มีจำนวนใดเลยแทนสมการนี้แล้วเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบได้ว่าไม่มีจำนวนใดเป็นคำตอบของสมการ y บวกเจ็ดเท่ากับ y ค่ะ ดังนั้นนะคะสรุปได้ สาม แบบสมการเราก็จะมี สาม แบบตามลักษณะคำตอบ หนึ่ง สมการที่มีจำนวนบางจำนวนเป็นคำตอบ สอง สมการที่มีจำนวนทุกจำนวนเป็นคำตอบ และ สาม สมการที่ไม่มีจำนวนใดเป็นคำตอบเลยค่ะ ลองคิดดูนะคะจงตรวจสอบว่าจำนวนที่ให้ไว้ในช่องสี่เหลี่ยมสีฟ้านี้นะคะ เป็นคำตอบของสมการที่กำหนดให้หรือไม่ครูจะให้เวลา สอง นาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลยนะคะ ข้อ หนึ่ง เจ็ด ลบ k เท่ากับ ศูนย์ ถ้าลองแทนศูนย์ลงไปใน k ก็จะเป็นสมการที่ไม่เป็นจริงนะคะ ข้อ สอง ลบสอง เท่ากับลบสิบห้า ลบ m เมื่อแทน m เป็น สิบสาม แล้ว ก็จะได้ว่าสมการนี้ตัว สิบสาม เนี่ยไม่ใช่คำตอบของสมการนี้นะคะ ข้อ สาม ลบ ยี่สิบสี่ y เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมื่อแทน y เป็นลบเจ็ดเราก็จะได้ว่าลบเจ็ดเนี่ยเป็นคำตอบของสมการ และข้อ สี่ c ส่วนด้วยลบสามสิบ จะเท่ากับ หก นะคะ เมื่อเราแทน c เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่ใช่คำตอบของสมการนี้ค่ะ ต่อไปเรามาลองคิดดูกันอีกสักข้อ สอง ข้อนะคะ จงเขียนสมการแสดงความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ในแต่ละข้อ แล้วหาคำตอบโดยวิธีการแทนค่าตัวแปร ยกตัวอย่างข้อที่ หนึ่ง เก้า ลบด้วยจำนวนจำนวนหนึ่งเท่ากับ สาม และข้อที่ สอง ผลต่างของ y กับ เจ็ด เท่ากับลบสิบห้า ให้เวลาคิด สอง นาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลยนะคะ ข้อ หนึ่ง เราก็จะให้ x เนี่ยแทนจำนวนจำนวนหนึ่ง เราก็จะเขียนสมการได้เป็น เก้า ลบ x เท่ากับ สาม ส่วนข้อที่ สอง นะคะ เราจะได้ y ลบเจ็ด เท่ากับลบสิบห้า หรือเราจะเขียนเป็น เจ็ด ลบ y เท่ากับลบสิบห้า ก็ได้ ซึ่งข้อที่หนึ่งเนี่ยคำตอบของสมการเนี่ยก็จะคือ หก นะคะ ส่วนข้อที่ สองคำตอบของสมการก็คือลบแปดนั่นเองค่ะ และก็ยังมีคำตอบของสมการคือ ยี่สิบสอง ด้วย ถ้าต้องการหาคำตอบของสมการ สามส่วนสอง x ลบห้า เท่ากับยี่สิบเก้า คำตอบของสมการก็จะเป็น ยี่สิบสอง เศษสองส่วนสามค่ะ เรามาดูสมบัติของการเท่ากันนะคะ สมบัติแรกก็จะเป็นสมบัติสมมาตรนะคะ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว b เท่ากับ a เมื่อ a และ b แทนจำนวนใดๆ เช่น ถ้า x เท่ากับ ยี่สิบ แล้วเราก็จะสรุปได้ว่า ยี่สิบ เท่ากับ x ถ้า x ลบหนึ่ง เท่ากับ สอง x บวกสาม แล้วจะสรุปได้ว่า สอง x บวกสาม ก็จะเท่ากับ x ลบหนึ่ง ค่ะ ต่อไปนะคะ สมบัติการถ่ายทอด ถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้ว a จะเท่ากับ c ค่ะ เมื่อ a b c แทนจำนวนใดๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า x เท่ากับ y และ y เท่ากับสาม แล้วจะสรุปได้ว่า x เท่ากับสามค่ะ ถ้า a บวก b เท่ากับ x และ x เท่ากับเจ็ด แล้วจะสรุปได้ว่า a บวก b ก็เท่ากับเจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะมาเป็นสมบัติของการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนใดๆ ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ถ้า m เท่ากับห้า แล้ว m บวกสอง จะเท่ากับห้าบวกสอง ต่อไปนะคะ ถ้า a เท่ากับสิบ แล้ว a บวกลบเจ็ด ก็จะเท่ากับสิบ บวกด้วยลบเจ็ดนั่นเองค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้า x เท่ากับแปด แล้ว x ลบสอง ก็จะเท่ากับแปดลบสองค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณ ถ้า a เท่ากับ b แล้ว c คูณ a จะเท่ากับ c คูณ b เมื่อ a b c แทนจำนวนใดๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้า n เท่ากับสอง แล้ว n คูณสาม เท่ากับสองคูณสาม ถ้า n เท่ากับสอง แล้วเราก็จะได้สามเขียนติดๆกับ n แบบนี้ได้เลย ก็จะเท่ากับหกนั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้า m เท่ากับ n แล้วสองคูณ m จะเท่ากับสองคูณ n ตัวอย่างต่อไปนะคะ ถ้า x เท่ากับ y แล้วลบเศษหนึ่งส่วนสาม x ก็จะเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสาม y ซึ่งหนึ่งเนี่ยเราไม่เขียนก็ได้ แล้วก็จะเป็นลบ x ส่วนสาม เท่ากับลบ y ส่วนสาม นั่นเองค่ะ ตัวอย่างต่อไปถ้า สอง x เท่ากับแปด แล้ว สอง x ส่วนสอง เท่ากับแปดส่วนสอง การแก้สมการนะคะ คือการหาคำตอบทั้งหมดของสมการค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อหนึ่ง จงแก้สมการของ x ลบยี่สิบสี่ เท่ากับสิบเอ็ด จากสมการนี้นะคะ เรานำยี่สิบสี่ มาบวกทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้เป็น x ลบยี่สิบสี่ บวกยี่สิบสี่ เท่ากับสิบเอ็ด บวกยี่สิบสี่ ดังนั้น x จึงเท่ากับสามสิบห้า นะคะ เราก็จะมาตรวจสอบกันว่าใช่จริงๆหรือเปล่า เราก็จะแทน x เท่ากับสามสิบห้า ลงไปในสมการนะคะ ปรากฏว่า สิบเอ็ด เท่ากับสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงนั่นเองค่ะ ดังนั้น สามสิบห้า จึงเป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สอง จงแก้สมการ หก บวก สาม x เท่ากับสาม คูณกับ x บวกสอง นะคะ จากสมการนี้นะคะ เมื่อเราใช้สมบัติของการสลับที่ สมบัติการแจกแจง และสมบัติการถ่ายทอดแล้ว เราก็จะได้ สาม x บวกหก เท่ากับ สาม x บวกหก ซึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงสำหรับทุกจำนวน ดังนั้นจำนวนทุกจำนวนเป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จงแก้สมการ สอง x เท่ากับ สอง x บวกสาม เมื่อเรานำ สอง x มาลบกับทั้งสองข้างของสมการแล้ว เราก็จะได้ สอง x ลบ สอง x เท่ากับ สอง x บวกสาม ลบ สอง x นะคะ นั่นคือเราจะได้ ศูนย์ เท่ากับสาม ซึ่งเป็นสมการที่ไม่เป็นจริง ดังนั้นไม่มีจำนวนใดเป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ จากตัวอย่างการใช้สมบัติของการเท่ากันในการแก้สมการข้างต้นนะคะ สมการในรูปแบบดังกล่าวเป็นสมการที่สามารถจัดได้อยู่ในรูปทั่วไปได้เป็น ax บวก b เท่ากับศูนย์ เมื่อ x เป็นตัวแปร และ a กับ b เป็นค่าคงตัวนั่นเองค่ะ สมการที่สามารถจัดให้อยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับศูนย์ เมื่อ x เป็นตัวแปร และ เอ บี เป็นค่าคงตัว และ a จะต้องไม่เท่ากับศูนย์ เราจะเรียกว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวค่ะ เรามาฝึกการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวกันนะคะ ข้อหนึ่ง จงแก้สมการ x บวกเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ ครูก็จะนำเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ยมาลบทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้เป็นดังรูปนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะหักล้างกัน x ก็จะตอบลบสองส่วนสองหรือ x เท่ากับลบหนึ่งนั่นเองค่ะ ดังนั้นลบหนึ่งก็เลยเป็นคำตอบของสมการนี้ เรามาตรวจสอบกันนะคะ แทน x ด้วยลบหนึ่งในสมการนี้ เราก็จะได้ว่าสมการเป็นจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ จงแก้สมการ m ส่วนสิบเท่ากับหนึ่งร้อยนะคะ ครูก็จะนำสิบไปคูณทั้งสองข้างของสมการ ก็จะได้ m เท่ากับ หนึ่งพัน นั่นเอง เราก็มาตรวจสอบนะคะ ว่าเป็นสมการที่เป็นจริงไหม ปรากฏว่าเป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ ดังนั้น หนึ่งพัน ก็เลยเป็นคำตอบของสมการนี้นะคะ สรุปแล้วนะคะ สมบัติของการเท่ากันนะคะ มีสี่สมบัติก็คือสมบัติสมมาตร สมบัติการถ่ายทอด สมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการบวก และสมบัติการเท่ากันเกี่ยวกับการคูณค่ะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ จงแก้สมการของ สาม เอ เท่ากับ สาม เอ ลบสี่ เท่ากับ แปด นะคะ ก็เราก็พิจารณาการดำเนินการของ สาม เอ ลบสี่ นะคะ ดังนั้นเนี่ยลำดับของการดำเนินการเพื่อให้เหลือเพียงตัวแปร a ก็คือ สาม เอ ลบสี่ เนี่ยเราก็บวกสี่เข้าไป แล้วเราก็ค่อยหารสามนั่นเองค่ะ จากสมการนี้นะคะ ครูก็จะนำสี่มาบวกทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้ว่า สาม เอ เท่ากับ สิบสอง แล้วครูก็เอา สาม หารทั้งสองข้างของสมการ ครูก็จะได้ว่า a เท่ากับ สี่ พอตรวจสอบแล้วนะคะ ก็เป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ ดังนั้น สี่ จึงเป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ จงแก้สมการเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ c บวกสามเท่ากับหนึ่งค่ะ ครูก็นำสองมาคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะ ครูก็จะได้เป็น c บวกสามเท่ากับสอง ครูก็จะนำสามมาลบออกจากทั้งสองข้างของสมการ ครูก็จะได้เป็น c เท่ากับลบหนึ่งนะคะ พอตรวจสอบแล้วนะคะ ก็เป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ ดังนั้นลบหนึ่งเป็นคำตอบของสมการนี้ค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ จงแก้สมการ ห้า เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบห้านะคะ ครูก็จะนำ สาม เอ็กซ์ มาลบออกจากทั้งสองข้างของสมการนะคะ ครูก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ บวกสามเท่ากับลบห้า จากนั้นครูก็จะนำสามมาลบออกจากทั้งสองข้างของสมการ ดังนั้นครูก็จะเหลือ สอง เอ็กซ์ เท่ากับลบแปด แล้วก็นำสองมาหารทั้งสองข้างของสมการ ครูก็จะได้ x เท่ากับลบสี่นั่นเองค่ะ ตรวจสอบนะคะ ก็ได้ว่าเป็นสมการที่เป็นจริงค่ะ ดังนั้นลบสี่เป็นคำตอบของสมการนี้นะคะ จบแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ